โอเคฮะก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านฮะอยู่กับจ่ามอธฮะตอนนี้อยู่ในเกม A.V.A เซิฟเกาหลีฮะ โอเค วันนี้ก็ ถึงคิว K-2 18 th ปืนฉลองครบรอบ 18 ปี A.V.A เซิฟเกาหลีฮะ K2 เป็น Rifleman ฮะ โอเคเข้าไปดูเลย โอเคเดี๋ยวเราดูค่า stat กันก่อน โอเคเดี๋ยวขายทิ้งก่อน เราจะดูค่า stat pure ๆก่อน โอเค ค่า stat damage 44 หน่วย ระยะการยิง 71.5 หน่วย แล้วก็ความแม่นในการลั่นนัดแรก 92.8 หน่วย ความแม่นขณะ ยิงรัว 87.8 หน่วย แล้วก็ความแม่นขณะนั่งยิง 92.2 หน่วย อัตราการลั่น 11.63 หน่วย กระสุน 33 นัด และ ความคล่องตัว 99 เลย ถือว่าหนักพอตัว <laughs> โอเค ปืนนี้มี skill ติดตัวฮะ นั่นก็คือ ยิงแขนแล้วก็ลำตัวเนี่ย จะลดเลือดจะลดเท่ากัน ต่อให้ยิงแขนเลือดก็จะลดเท่ายิงเท่ายิงลำตัว อย่างเช่นถ้า คุณยิงตัวแล้วลดครึ่งหนึ่งเนี่ยยิงแขนยังไงก็ลดครึ่งหนึ่ง ประมาณนี้นะ โอเค skill ติดตัว เดี๋ยวดูเจาะเกราะก็ 28 ฮะ เท่า K1 เลย โอเค ปืนนี้มีของแต่ง มาดูที่ท่อกันก่อน ซึ่งท่อทั้งหมดเป็นตัวพรีเมียมฮะ ซึ่งถ้าใส่ก็จะได้ skill เพิ่มเข้าไปอีกหนึ่งตัวฮะ อย่างอันนี้ อะไรวะ อันนี้ท่อ damage ใส่แล้วจะบวก damage 2 หน่วย แต่ว่าจะลดอัตราการลั่น 0.3 หน่วย แล้วก็ skill ที่ได้ก็คือ การเพิ่ม damage ถ้า kill แล้ว damage จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ก็จะเพิ่มได้ถึง 3 หน่วย แต่ถ้าไปยิง AI จะเพิ่มได้ถึง 5 หน่วย ประมาณนั้น โอเค ท่อแรกไปแล้ว ท่อที่ 2 ท่อที่ 2 คือท่อระยะ ท่อระยะก็จะลด damage 1 หน่วย แต่จะบวกระยะการยิงเนี่ย 4.4 หน่วยกันเลยทีเดียว ทำให้มันยิงได้ไกลขึ้น เวลาศัตรูอยู่ไกล แล้วก็ skill ที่ได้ก็คือ ถ้าทำการ kill แล้วเนี่ย อัตราระยะการยิงก็จะเพิ่มขึ้น เพิ่มได้มากสุด 3 หน่วย ประมาณนี้ฮะ โอเค ต่อมาท่อ ท่ออะไร ท่อความแม่นดิ ท่อความแม่น ไม่บวกอะไรเลยฮะ แต่ลดอย่างเดียวเลย ลดลั่น 0.3 หน่วย แต่ว่า skill ก็คือ อ้าวเฮ้ยชี้ดิ <laughs> ก็คือเราจะได้ skill การ skill แม่นยำ skill ความแม่น skill ความแม่นของปืนนะก็คือถ้า จะเพิ่ม45% ใน3 kill ฮะเพิ่มได้ตันแค่นี้ฮะ ความแม่นของปืนนะ แล้วก็ต่อมา เฮ้ยเดี๋ยวดูอันสุดท้ายก่อน อันสุดท้ายคือท่อลั่น ท่อลั่นก็จะบวกอัตราการลั่น 0.6 หน่วยแต่ว่าจะลดระยะการยิง 2.0 หน่วย แล้วก็ skill ก็คือ เวลา kill เนี่ย อัตราการลั่นก็จะเพิ่มขึ้นฮะ ซึ่งก็จะสามารถเพิ่มได้แค่ 0.6 หน่วยใน3 kill ก็จะตันแค่นั้นฮะ แล้วก็ท่อสุดท้ายคือท่อนี้ ท่อนี้จะลด damage 1หน่วย แต่ว่า ความสามารถหรือ skill ก็คือ มีสิทธิ์ติด critical 50% นั่นก็คือทำให้ปืนศัตรูมันรวน คือถ้ามันติด critical ในขณะที่เรายิงศัตรูเนี่ย ปืนของศัตรูมันก็จะ ยังไงอะ มันก็จะเซไปทางอื่นอะไรประมาณนั้นอะเหมือนปืนพังอะ ประมาณนั้นเลย ซึ่งก็ถือว่าโกงพอสมควร โอเค อันนี้คือท่อนะฮะ แล้วก็มีไก ก็ อันนี้จะไกลั่น ก็จะบวกอัตราการลั่น 0.7 หน่วย แต่ว่า จะลดความแม่นขณะยิงรัว 0.2 หน่วย ส่วนอันนี้ไกมันทำอะไรไม่รู้นะ ลดอย่างเดียวเลย ก็ไม่แนะนำ <laughs> ก็คือมันจะลดความแม่น นัดแรก 1.8 หน่วย แล้วก็ลด ความแม่นขณะยิงรัว 1.7 หน่วยกันเลยทีเดียว <laughs> โอเค แล้วก็ grip ก็คืออันนี้ grip แม่น ใส่แล้วก็จะบวกความแม่นนัดแรก 1.5 หน่วย แล้วก็บวก ความแม่นขณะยิงรัว 1.3 หน่วย อันที่สองจะบวกความแม่นขณะนั่งยิง 3.8 หน่วยเลยทีเดียว แต่จะลดความคล่องตัว 0.8 หน่วย ก็คล่องตัวมันหน่อยเดียวเอง <laughs> โอเค ส่วนของแต่งที่ผมเลือกก็คือ ผมเลือกท่อ Critical แล้วก็ ไกแม่น แล้วก็ grip อันล่างสุดก็คือยอมลดไอ้นี่ ยอมโดนลดความคล่องตัวเท่านั้นเอง เพื่อให้มันได้ลั่นเพิ่มขึ้นมา แล้วก็ยอมลด damage 1หน่วย ก็ประมาณนี้ฮะ โอเค เดี๋ยวเข้าไปดูกัน โอเค3 นัดตายฮะ ยิงขา ยิงขาใจนั่นหน่อยฮะ โอเค เดี๋ยว ลองยิงดู แบบยิงรัว ดีดขึ้นฮะ แต่ว่ามัน ยังไม่เซ ต้องคุมให้ดีๆ โอเค ยิงแบบคุม ถือว่าดีฮะ เกาะกลุ่มอยู่ โอเค ลองนั่งยิงดิ นั่งยิงแบบยิงรัว ดีขึ้นหน่อย หรือว่าอยู่ในระยะยิง โอเค นั่งยิงแบบคุม สุดยอด <laughs> หรือว่าตรง โอเค แล้วมีเรื่องอีกบอกอีกอย่างหนึ่ง ที่ผมเคืองที่สุดสำหรับปืนนี้ นั่นก็คือ ไอ้ดอทที่ติดไว้อะ มันไว้แค่ประดับเท่านั้นฮะ ก็คือมันเล็งไม่ได้ฮะ เล็งดอทไม่ได้ ผมกดคลิกขวาก็คือแบบมันไม่เล็งอะ มันก็ทำให้ผมสงสัยว่าจะติดมาทำไมวะ ถอดออกไปก็สิ้นเรื่องแล้ว ถ้ามันจะใช้ไม่ได้แบบเนี้ย ตอนแรกมันก็มี K2 บางตัวนะที่ว่ามันใส่ดอทไว้มันเล็งไม่ได้ แต่ว่าถ้าคลิกขวาเนี่ยมันจะปรับเป็น burst mode ไง ไอตัวนี้ก็คือมันทั้งเล็งไม่ได้แล้วก็ไม่มี burst mode ด้วย ก็ไม่รู้จะติดมาทำไมก็ไม่รู้นะ <laughs> ก็ประมาณนี้ฮะ โอเคเดี๋ยว หรือว่า โอเคผมใส่ไกนี้ใช่ไหม หรือว่าถ้าผมใส่ไกนี้ burst mode อาจจะมาก็ได้ เดี๋ยวลองดู ลองเข้าไปดูดิ ไม่มีฮะ โอ้ burst mode ไม่มีเหมือนกัน โอ้โห สรุปก็คือไม่มี เล็งไม่ก็ไม่ได้ burst mode ก็ไม่มี <laughs> burst mode ก็คือมันจะยิงทีละ3นัดอะ นั่นแหละประมาณนั้นแหละ ก็ไม่รู้ว่าจะติด dot มาให้ทำไมก็ไม่รู้นะ เอา dot ออกไปก็ไอ้นั่นแหละ แล้วก็เล็งศูนย์ทำให้มันเล็งศูนย์ได้ก็พอ อันนี้มันไม่ทำ <laughs> โอเค ก็ประมาณนี้ฮะสำหรับ K-2 18 th ฮะ เป็นปืนที่ฉลองครบรอบ 18 ปี A.V.A เซิร์ฟเกาหลีนะฮะ ก็ประมาณนี้ โอเค ก่อนไปก็ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะฮะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะฮะ ปืนหน้าก็ FRF2 ฮะ ไว้รอกันได้เลย โอเค วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
Понял.
Отлично.
Спасибо.
Противник уничтожен!
Уже иду.
Впереди!
Противник обнаружен.
Сопротивление противника сломлено!
Молодец.
Нашего убило!
Good job. Excellent. Good job.
Outstanding.
Спасибо!
Меняю магазин.
Спасибо! Спасибо!
Смена магазина.
Спасибо.
Меняю магазин.
Reconnaissance information has been sent.
I need healing.
Fire in the hole! Fire in the hole! Reload! Fire in the hole! Thank you! Reconnaissance information has been sent. Enemy down! Changing magazines! Go, go, go! Apologies! Apologies!